สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ทิพย์ก็พาเข้าครัวอยู่แล้วนะคะวันนี้จะทำอันนี้นะคะ จะผัด หมูกรอบค่ะหมูกรอบ กับผักบุ้งนะคะกับผักบุ้งผัดเผ็ดนะคะ ก็จะใส่พริกไปก่อนนะคะ ไปก่อน แล้วก็จะเอาหมูกรอบลงนะคะตอนนี้ยังไม่ได้ใส่เครื่องปรุงอะไรนะ พี่ทิพย์จะใส่น้ำราดของหมูกรอบไปด้วยนะคะ อันนี้หมูกรอบนะคะก็ใส่ไปนะคะ พริกนี้ผัดไว้แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะ ไอ้นี่เนาะ พริกน่ะสามารถเติมได้ทีหลังอย่างที่พี่เคยบอกนะคะ ที่ใส่น้ำราดตัวนี้เข้าไปเพื่อรสชาติของมันนะคะ น้ำราดหมูกรอบเนี่ยนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องไปใส่ตัวอื่นนะคะ ถ้ารสชาติมันไม่ดีเราค่อยมาเติมมาปรุงอย่างใส่คนอร์ ใส่ซีอิ๊วขาวใส่อะไรเข้าไปเนาะ ก็จะผัดให้มันเข้ากับหมูกรอบนะคะซึมเข้าไปในเนื้อหมูกรอบ จะเติมน้ำนิดหนึ่งรู้สึกว่ามันจะติดก้นนะคะ ก้นหม้อ ก้นกระทะค่ะกระทะพี่ทิพย์มัน อย่างที่บอกน้องๆนะว่ากระทะมันแรงเกิน ไฟมันก็จะไหม้ก้นนะคะ พอตัวน้ำราดนี้น่าจะมีแป้งเนาะ ส่วนผสมของแป้ง แล้วเราก็จะมาใส่ ผักบุ้งไปนะคะใส่ผักบุ้งไปเลยนะคะ ผักบุ้งนี้พี่ทิพย์จะผัดให้มันนิ่มนะคะ ผักบุ้งนี่ค่ะพี่ทิพย์หั่นไว้แล้วหั่นแบบนี้นะคะ ใครจะหั่นแบบอื่นก็ได้นะคะ นะคะ ใครจะหั่นคนละอย่างกับที่พี่ทิพย์หั่นก็ได้ไม่เป็นไรนะคะโอ้ยกระเด็นนะคะพี่ทิพย์คนแรงอยู่ ซึ่งก็สไตล์ใครสไตล์มันนะคะทำกับข้าว ก็เห็นได้ว่ากระทะของพี่ทิพย์นี่ร้อนสุดๆนะคะ เอาอะไรลงไปนี่เดือดปุดปุดปุด เดือดตลอดนะคะ ก็ต้องคอยมันคนมัน ก็ใส่หมดนะคะผักบุ้ง1 กรัมนะคะ ผักบุ้งน้ำนะคะเพื่อนๆใส่ผักบุ้งสีแดงๆก็ได้นะคะผัดอย่างนี้ก็อร่อย ส่วนน้ำพริกถ้ามันไม่เผ็ดเดี๋ยวก็เติมนะคะเพราะว่าน้ำพริก อย่างที่พี่ทิพย์ แนะนำมาตั้งแต่ตอนนู้นแล้วเนาะว่า ผัดน้ำพริกของพี่ทิพย์จะ ไอ้นี่ไว้แล้ว จะ ผัดไว้เรียบร้อยแล้วมันก็เลย ไม่ต้องมาห่วงเรื่องว่าเราจะเติมทีหลังหรือ ใส่ไปก่อนอะไรเงี้ยไม่มีปัญหา เดี๋ยวขอชิมนิดนึงเนาะ ขอชิม ความ กลมกล่อมมันก็พอดีแล้วนะคะเผ็ดก็เผ็ดแล้วนะคะเพราะน้ำพริกแกงใต้นี่จะเผ็ดนะคะเพื่อนๆ ก็จะผัดให้ผักมันสุกอ่ะ ใครชอบกรอบๆก็แค่นี้ก็พอแล้วนะคะใครชอบ ให้ผักมันกรอบนะคะแต่ที่ชอบผักมันนิ่มๆนะ ก็จะ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้ผักมันสุกอ่ะ สุกนิ่มนะคะสุกนิ่มเหมือนกับผักลวกนะคะ ผักลวกผักต้มนะคะ เพราะว่าถ้า เหนียวแล้วมันชอบติดฟันนะคะแก่แล้ว <laughs> มันแก่ก็แบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะเดี๋ยวขอพักแป๊บหนึ่ง นี่นะคะพี่ทิพย์เติมไอ้นี่นิดนึงนะคะเติมไอ้ซีอิ๊วหน่อยนึง สัก1ช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะพอ ใครชอบโขลกน้ำพริกเองก็โขลกได้นะคะ เห็นไหมพี่ทิพย์ทิ้งไว้แป๊บเดียวติดก้นกระทะอีกแล้วก้นกระทะพี่ทิพย์ไหม แต่ไม่ต้องห่วงหรอกมีวิธีจัดการกับมันอยู่ก้นกระทะเนี่ยถึงมันจะ มีรอยไหม้นะคะ ขอให้มีมะนาวใช้ได้ จริงๆแล้วอันนี้ถ้าบีบมะนาวตัด น้ำมะขามหรือน้ำมะนาวตัด ยางของไอ้ อันนี้ได้ก็ดีนะคะ มันจะได้ รสชาติกลมกล่อมขึ้นนะคะ โอเคแล้วนะคะก็รสชาติก็พอดีแล้วนะ แต่ผักยังไม่สุกนะคะผักยังไม่สุกยังแข็งอยู่ จะผัดให้ผักมันสุกนิดนึง ตอนผัดตอนแรกไอ้ทำให้มันติดก้นกระทะซะก่อนมันก็เลย ไหม้นิดนึง ช่างมัน ไม่เป็นไร โอ้ยเนาะ กระเด็นด้วยนะคะ ก็น้ำพริกก็1ช้อนโต๊ะนะโต๊ะพูนๆนะคะก็พอดี ขอชิมผักก่อนนะคะว่าผักมันเปื่อยดีไหม ถ้าพอดีแล้วก็จะพอเนาะ ถ้าไม่พอก็ต้องเคี่ยวต่อไปอ่ะ แต่สำหรับคนไม่ชอบผักนิ่มก็คือเอาใส่ลงไปพอผักสลบก็เอาขึ้นได้เลย กรอบๆ อีกแป๊บนึงนะคะ ที่ต้องผัดอีกแป๊บนึง ยังกรุบๆอยู่ อันนี้ก็ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะว่าจะใส่คนอร์ก็ไม่ใส่แล้วนะคะเพราะว่า ในน้ำราดน่าจะมีผง นัวอยู่ในนั้นแล้วนะ น้ำราดหมูแดงนะ ราดหมูกรอบ ติดก้นแบบนี้เห็นไหม เพราะว่ามันมีแป้งนะคะมีแป้งที่เขาใส่ในตัวหมูกรอบนะคะ เวลาเอามาอุ่นอย่างนี้มันก็จะลงไปที่ก้นกระทะ แล้วมันก็จะ อันนี้นะคะ ทำไมไม่เอาฝาปิดก็เพราะว่า ขี้เกียจล้างฝากระทะ <laughs> โอ้ยเนาะพี่น้อง คุยอยู่ตั้งนานไม่รู้เปิดไมค์หรือเปล่านะคะไม่รู้ว่า กล้องมันเป็นอะไรอยู่ก็ตัดไปเนาะ ขอที่ผัดอีกสักแป๊บหนึ่ง ก็ ช่วงแรกๆไม่ได้เปิดไมค์นะคะเพื่อนๆอาจจะ เสียงอาจจะไม่ได้ที่ ไม่ดัง ก็ต้องขออภัยนะคะเสียงข้างนอกก็รบกวนดังกว่า ที่ ทิพย์พูดอีก เนาะ ขอผัดอีกสักแป๊บหนึ่ง ไหม้ให้มันไหม้ไป ไหม้ก้นตั้งนาน โอเคนะคะพี่ทิพย์ปิดแก๊สแล้วนะพี่ปิด เตาแล้วนะคะ ก็ จะคนให้มันความร้อน ลงไปอีกนิดนึง โอเค ก็ได้ที่แล้วนะคะก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ใครจะลองเอาไปทำก็ทำได้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่ทิพย์ด้วยนะคะกด จะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ